สวัสดีค่ะวันนี้มิลินท์จะ พามาทำ Grimace shake ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
มีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ ไอศครีม มีนมเย็น แก้วสำหรับกินค่ะ
แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรอีกคะ
ต้องใช้เครื่องปั่นค่ะ
โอเคค่ะ เครื่องปั่นต้องให้ใครช่วยคะ
ให้พ่อแม่ช่วยค่ะอย่าทำเองนะคะ นะคะ ยำม่วงค่ะ โอ้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ โอ้แล้ว แล้วใส่วิปครีมไม่ได้ค่ะ
เคยเป็นอดีตคณะกรรมการของราชทัณฑ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
จับไว้
ครับผอนะฮะ ครับ อาจารย์ครับ ครับตกลงแต่ในกรณีของคุณศรีสุวรรณเขาติดใจเขาบอกว่าถ้าเกิดยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจและได้รับการพักโทษเนี่ยอันนี้เขาไม่เห็นด้วย
ช้อนขึ้นมาขึ้นมา อ่า
แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คุณแล้วแต่ละ
อร่อย อร่อยอยู่นะ
อ่า
อร่อยมากเลยวิปครีม
ตกแต่งหน่อยไหมตกแต่งหน่อยไหม อย่าเพิ่งสิคะ
ไม่
ตกแต่งก่อนตกแต่งแล้วก็ถ่ายรูปก่อน
อันนี้เป็นวงกลมดีกว่า
อ่ะเสร็จแล้วค่ะไหนลองชิมสิคะว่ากินแล้วจะตายจริงหรือเปล่า
ไม่เอาว่ะไม่กิน
อ่ะลองดูอ่ะเร็ว
รสชาติแย่มาก
ฮะ
รสชาติแย่
รสชาติแย่มาก แย่มากเลย กินแล้วจะตายไหมคะ
ไม่ตายหรอกค่ะ
ไม่ตายเหรอคะ
แต่มันรสชาติแย่ค่ะ
นะคะ ไหนแม่ลองชิมดิคะ
ไม่ตายดี
ได้ครับว่าไงเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรียนเชิญมาคุยกันเต็มๆนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลก่อนนะครับอาจารย์
ไม่ใช่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฟังจากอาจารย์ปรเมศยืนยันว่า
ก็ไม่ได้แย่ ได้อยู่นะ
รสชาติแย่แย่เพราะนี้แหละ
อืม
คุณศรีสุวรรณเขาบอกว่ามันไม่ติดคุกไม่ธรรมดานะมันต้องมีมาตรฐานใช่ไหม
หลังจากกินไปได้2 นาที Grimace Shake ทำให้สาวน้อยตายแล้ว
อะไรของไอเวลแล้วเนี่ย ไม่ได้ตายจริงนะคะ แกล้งตายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ